สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Skibidi กล่องด้วย Skibidi 4 Defense นะครับ ซึ่งเกมนี้ ขอลอง จะลองเล่นนะครับ ตัดได้เฉยเลย สวัสดีเพื่อน สวัสดี เล่นกับเพื่อนคนนี้ก็ได้ เออ เนี่ย รู้สึกดีนะครับ เปลี่ยนคนเล่น ขออภัยครับ มีน้องของเราอะ ขออภัยด้วยครับ ใส่คลิปกูเลย แล้วเรามาเล่นกันเลย สวัสดีนะครับกันเด้อแล้วสวัสดีกันใหม่นะผม โหเล่นอะไรเยอะแล้ว อัปเดตต่อไปคืออัปเดต 53 ที่เวลา เลข 4 เอเดและ กด แรกนะครับ เล่นจะเล่นมันจะมาเล่นบากับลาเบสวี 1 1 1 1 1 จะเล่นเหมือนความใจ เรียบร้อย เอาไปมาก่อน สวัสดี มาเล่นแยบ มาเล่นแยบเลยทุกคน มาเล่นแยบเลย เอ้ย เย้เสียเล่มว่าเย้ เรียนเรา เอ้ยจะว่าเขาเลย ไงไม่เสียเล่น เอาล่ะจังหวะนี้นี่แหละตัวที่มีชื่อว่า เอาไปตัวอะไรดีตัวอะไรดี เอาเมดแล้วกันมันเมด ไม่รู้